ดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Last Stand นะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวจะมาพามาส่อง spoil กับ รวมโค้ดที่ใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้พี่ลองใส่เองเลย โดยใช้รหัส เกือบจะหลักของตัวเองนะครับเอาจริงนี้ไอรหัสนี้เป็นรหัสหลักของ เอ เอ เนาะ แต่ก็เออช่างมันนะครับพูดแล้วก็ยังจี๊ดๆอยู่นะครับ จะไม่ค่อยพยายามเข้ารหัสนี้เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้มา test ให้นะครับ ว่ารหัสไม่ใช่รหัสสิ โค้ดไหนนะครับ ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู spoil กันด้วยนะครับสำหรับเรื่องโค้ดเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณไม่กี่โค้ดแล้วนะครับ ใน map นี้แจกโค้ดเยอะมาก เยอะแบบโคตรโคตรนะครับ เยอะโคตร โคตรบิดามารดาเลยนะครับ แบบโคตรโคตรเลย แต่ว่าตอนนี้เหลือไม่กี่ไม่ไม่กี่โค้ดที่ใช้ได้นะครับณตอนนี้นะ reroll ที่เราจะได้ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ roll นะครับ เดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่งลืมแล้วนะครับ ประมาณ หกสิบห้า roll หรือเปล่านะครับ ที่เราจะได้เนาะเป็น reroll ฟรีที่ได้จากโค้ดนั่นเอง ส่วนวิธีการฟาร์ม reroll หรือว่า shard ตัวนี้จะฟาร์มได้จาก challenge กับลง raid อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับอ่ะก็สำหรับเรื่องโค้ดเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าตอนแรกยังไม่ได้มาคอมเมนต์แปลว่าลืมนะครับ ไม่ก็ มันอาจจะคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ YouTube มันเออเออนะครับ เมื่อกี้จะไอก็เลยเสียงลมขึ้นนิดนึง พยายามกั้นไออยู่นะครับโทษทีอ่ะอ่ะมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับสำหรับ YouTube ตอนนี้มันปิดคอมเมนต์นะครับ ขนาดไปแก้ให้เปิดแล้วก็ยังปิดเหมือนเดิมไม่รู้ว่าทำไมนะครับ โอเคเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า spoil เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ อ่าเรื่องที่เขาเรื่องที่ทำให้เขาเลื่อนอัปเดตนะครับ อันนี้มีเหตุผลของเขาเหมือนกันนะเอาจริงอัปเดตจะปล่อยเร็วๆนี้ แต่ว่า อ่าเขาเลื่อนนะครับ เนื่องจากว่าเขา re script นะครับเขาบอกมาอย่างนั้นนะเนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับใน Discord ของเกมเนาะทางตัวเกมตอนนี้มี sneak มาเป็นโทจิกับกาโร่นะครับอ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะสักครู่หนึ่งนะฮะเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เปิดไม่ติดนะครับ หน้าดิสจับไม่ขึ้นเฉยเลยโทษทีนะครับอ่ะนี่นะครับนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าดิสนะครับของเกมเนาะที่เป็น Anime Last Stand นะครับนี่เลย spoil ล่าสุดคือเมื่อวานตอนแปดโมงเช้านั่นเองนะครับแล้วก็ announcement announcement ตัวนี้นะครับเขาบอกไว้เมื่อวานนี้ เมื่อวานซืนนะครับประมาณวันวันอาทิตย์หรือวันเสาร์วะเนี่ยอ่ะชิบหายแล้ววันเสาร์นะครับคือช่วงคืนวันเสาร์เขาบอกไว้ว่ามีคูณสองใน reroll ทุก weekend นั่นเองก็คือต่อไปนี้นะครับจากคล้ายๆ Anime Fighter ที่มีอีเวนต์คูณ แต่ว่าอันนี้จะมีคูณแค่เสาร์อาทิตย์สำหรับ reroll ใครที่ต้องการ เอ เอฟ เค ฟาร์มอะไรพวกนี้ก็แนะนำเสาร์อาทิตย์นะครับน่าจะคุ้มสุด อ่าต่อมานะครับนี่เลยนะครับอ่าอันนี้สินี่นะครับนี่เขาบอกไว้ว่าอ่าสิ่งที่ทำให้เขาแบบเหมือนก็ประมาณว่าเหมือนสิ่งที่เขาจะเข้ามาใหม่แบบใหญ่ๆเลยนะครับก็คือเป็นอ่า full game rescript อ่ะก็คือมันจะทำให้ อ่าอัปเดตได้ดีขึ้นเกมดีขึ้น lag แก้ lag อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็รู้สึกดีเวลาเล่นนั่นเองนะครับแบบลื่นๆอะไรพวกนี้เนาะก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับน่าจะแก้เยอะมากเลยเพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะได้เป็นคนเขียนสคริปต์เพิ่มมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่ก็อาจจะแยกกันเพราะว่าอ่า afs สำหรับอีก map หนึ่งที่บอสเป็นเจ้าของก็คือ Anime Fighter นะครับอ่ะ afs เนาะตัวนี้นะครับเขาก็เลื่อนอัปเดตเหมือนกันนะครับโดนเลื่อนหมดเลยนะครับของบอสเนาะนี่เห็นไหมนี่นะครับเขาบอกไว้ว่าปรับ patch ใหญ่นะครับณตอนนี้เขาก็เลยเลื่อนอัปเดต อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ มาดู sneak กันดีกว่านะครับ สำหรับอัปเดตหน้าเนี่ยที่จะเข้านะครับ อ่าตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นกาโร่กับโทจิเนาะอ่าในตอนท้ายๆก็ไม่แน่ใจว่าจะมีโซโล่หรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้เลยนี่ครับ by the way เนาะนี่นะครับเขาต้องการที่จะแบบ อ่าเขาบอกเขาบอกเขารู้นะครับว่าอยากให้เป็นอัปเดตของ Solo Leveling อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าอาทิตย์นี้นะครับเขาอยากอัปเดตเป็น Quality of Life แล้วก็มีอ่า Auto Unit บางตัวเข้ามาให้เล่นนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้านะครับไม่รู้ว่าอาทิตย์ไหนของเขาเนาะก็น่าจะเป็นอาทิตย์วันอาทิตย์นี้ของเรานะครับอาทิตย์นี้ของเราก็น่าจะเป็นโซโล่มาด้วยนะครับโอเคโทษทีเฟซพี่เด้งนะครับก็น่าจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นของ Solo Leveling นะครับส่วนจันทร์อังคารนี้อาจจะเป็นของโทจิกับกาโร่ก็ได้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าสรุปเขาจะเลื่อนไปหรือว่าจะอัพมาพร้อมกันแบบของ patch โซโล่ไปเลยสำหรับโทจิกับกาโร่เนาะบอกเลยว่าส่วนตัวคิดว่าไอ้สองตัวนี้น่าจะโหดนะครับน่าจะเก่งนะอาจจะมีตัวรับในตู้หรือเปล่านะครับไม่ก็อาจจะเป็นตัวรับในด่านเนาะอาจจะเป็นเพิ่มด่านของจูจูสึไคเซนมาด้วยก็ได้นี่นะครับอ่ะนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับสปาอัปเดตไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็น patch ที่น่าสนใจน่าดูนะครับเพราะว่ามีสองตัวตึงมาเลยนะทั้งโทจิทั้งกาโร่นะครับสองตัวนี้เป็นตัว bug ในเรื่องเลยแต่ว่าสุดท้ายก็ ก็โดนตัวเอกปราบอยู่ดีนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเขาแค่ประกาศเฉยๆนะว่าเลื่อนอัปเดตแล้วก็มี การ re-script อ่ามีแก้เรื่องของ quality of life เอาจริงเขามีเป็นนี่ด้วยนะครับ quality of life อัปเดต log อ่า leak นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะครับต้องเปลี่ยนจับจออีกแล้วก็จับยากซะเหลือเกินนะครับช่วงนี้ โอ บี เอส พี่มันก็เออๆเนาะโทษทีนะครับตรงนี้ อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจับให้ดูเนาะ โอเคนี่ครับอ่ะขึ้นไหมเอ่ยน่าจะขึ้นอ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นอัปเดต Quality of Life ที่เขา sneak มาให้เราดูนะครับนี่ Anime Last Stand นี่นะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพามาดูนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างมีอะไรบ้างคือว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยคือตัวละครใหม่สี่ตัวนะครับนี่เป็นตัวละคร banner นะอ่ะแสดงว่าไม่ได้ drop จากด่านนะครับพวกกาโร่เนาะ เฮ้ยเขาบอกว่าสี่ตัวเลยนะครับ new เอ่อ four new banner character character นะครับนี่เลย อ่ะก็ตัวละครใหม่สี่ตัวใน banner หรือว่าเป็นตู้ใหม่เอ้ยก็น่าสนใจนะครับถ้าเขาเพิ่มตู้ใหม่สักตู้หนึ่งก็ดีนะ <laughs> ต่อมาเป็น increase อ่ะ the number of Tatsumaki to three นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะตรงนี้น่าจะวางตัวหรือเปล่านะครับก็คือ max การวางตัวทัตสึมากิเนาะตอนนี้มันวางได้แค่สองตัวนะครับแต่อาจจะปรับให้เป็นสามตัวก็ได้ก็ต้องรอดูนะครับสำหรับอัปเดตหน้าที่จะเข้ามาถึงนะครับแต่ดูจากทรงแล้วเขาน่าจะเพิ่มมาให้เพราะว่าอันนี้เป็นไอ้นั่นเลยนะครับเป็น sneak ของเป็น leak อ่ะเป็น leak ของอัปเดต Anime Last Stand ในอัปเดตที่จะถึงนี้เร็วๆนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เป็น Portal นะครับ Request จาก Portal นะ Portal Suggestion เนาะอันแรกเลยก็คือ ตัวนี้นะครับ อนุญาตให้คนลงประตูอา tier สูงนะครับ ไม่แน่ใจว่าคือยังไงนะนี่นะครับเพราะว่าเขาพิมพ์แปลกๆนะครับ เหมือนใช้ translate เนาะอ่ะนี่นะครับ to access tier high h tier portal quicker ก็คืออาจจะมีการข้าม tier เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ สมมุติเขาลง tier หนึ่งก็อาจจะได้ tier สามไปเลย ไม่ใช่ว่า tier หนึ่งต้องได้ tier สองนะครับ tier สองได้ tier สาม tier สามได้ tier สี่อะไรอย่างนี้เนาะเราลง tier สามมันจะได้ tier ห้าก็ได้ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการลบประตูนะครับ ลบประตูก็ง่ายๆ คือเขาให้ลบแบบ stack ได้นะครับ feel เหมือน auto ลบไม่ก็เป็นการลบแบบเหมือนลบตัวละครเหมือนขายตัวละครอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เลย อ่ะนี่นะครับ ต่อมาเป็น quality of life แล้วอ่ะ quality of life ที่เขาบอกนะครับ make possible to get multiple shard นะก็คือการลง challenge รอบนึงเนี่ยเขาจะให้เป็น shard มากกว่า หนึ่ง อันนั่นเอง ปกติเนี่ยเวลาเราลง challenge นะครับ มันจะ drop เป็นพวก reroll อย่างละอันเท่านั้นนะครับ ไม่ drop reroll ก็ drop เป็น shard ไม่ drop shard ก็ drop เป็นอย่างอื่นนะครับ อาจจะต่อจากนี้นะครับที่อัปเดตที่จะมาถึงก็น่าจะเป็น drop ครั้งหนึ่งได้หลายอันนะครับ ลงลงรอบหนึ่งเนี่ยมีโอกาสได้หลายอัน feel ประมาณนั้นเนาะ ต่อมาก็เป็น team present นะครับ หรือว่าเซตทีมนั่นเองนะ เป็น loadout ของทีมเรานั่นเองนะครับ load loadout เออนะครับไอตรงตัวละครที่เราใส่ได้ หก ตัวในสล็อตนะครับ ก็จะมีเป็น team present ก็จะมีทีม หนึ่ง ทีม สอง นะครับ ทีม หนึ่งเราอาจจะเป็นทีมที่เอาไว้ solo raid ครับทีม สอง ก็เป็นลงอินอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็น convert system system นะครับ convert converter เอ่อ converter system นะครับ เดี๋ยวเด็กเก่งอิงเขาจะมาสอนเราอีกนะครับ จริงๆพี่ก็อ่านถูกกันแหละ แต่ว่าติดอ่านกุศตีนะครับโทษทีด้วยนะ อ่ะนี่นะครับ ก็คือระบบ convert ของไอเทมนะครับ อ่ะนี่เลยที่เขาบอกไว้เนาะเป็น different item อ่ะก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เขาบอกนะครับ ก็จะเป็นในด้านของ shard เนาะ shard ธรรมดา ก็คือเป็น shard สีฟ้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น rare ได้ โดยการใช้ห้า หนึ่ง ห้า shard ธรรมดาได้ละหนึ่ง rare shard นั่นเอง ส่วนห้า rare shard ก็จะได้เป็น shard หนึ่ง shard epic อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เขาจะอัพเข้ามาเนาะ อ่าเป็นต่อมาเป็น New Story อะครับเป็น Quest Infinity นั่นเองอ่ะนี่นะครับก็คือจะมีโอกาสได้เพชรมากขึ้นได้ของมากขึ้นจากการลงอินลงลง Story นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะ re quest ของ Story ที่ได้ reroll กับเพชรอีกหรือเปล่าก็ต้องรอดูเนาะอ่านี่นะครับเยอะเหมือนกันนะสำหรับอัปเดต Quality of Life ที่เขาจะเพิ่มเข้ามาเนาะ Visual Suggestion นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวลาเราเล่นหรือเปล่านะครับ นี่มี enemy health อ่ะ pop up more visible นะครับ ก็น่าจะเป็นเลือดของมอนนะครับ อาจจะมีการซ่อนเลือดมอนได้ด้วยนะ เอ๊ะ ไม่ใช่มันซ่อนอยู่แล้วเหรอไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นการซ่อนเลือดมอนเนาะ เลือดเลือดเลือดมอนอะไรวะ เลือดมอนนะฮะตัวที่ลิ้นพันแล้ว Go Shop นะครับ Go Shop จะมีเป็น skill tree reset เนาะการรีต้นไม้ skill นะครับ นี่เขาก็จะบอกไว้ว่า เอ้ยตัว Go Shop ตรงนี้เนี่ย มันจะมีเป็นต้นไม้รี skill ไอ้เจ้าตัวรี skill ต้นไม้ให้ด้วยนะครับ เพราะปกติไอ้รี skill จากต้นไม้เนี่ยไอ้เหรียญรี skill มันเหมือนก้านหอมมากกว่านะครับ ถ้าเป็นในไทยนะ <laughs> ดอกไม้ปลอมนะไอ้ดอกไม้ปลอมที่ไว้รี skill เนี่ยมันก็จะเพิ่มมาในร้าน Go Shop นั่นเองนะครับโอ้โหแปลซะยาวเลยแทบจะไม่ต้องสรุปอัปเดตเลยนะครับอืมแปลเยอะมากนะครับดูจากทรงแล้วนี่จะเป็น patch อัปเดตหน้าเลยนะครับอ่ะต่อมาเป็น general suggestion ก็คือการ แบบนำเสนอทั่วไปก็คือเป็นพวก เอ่อ quality of life อีกนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะนี่นะครับอนุญาตให้ Ultimate กับ Exotic เนี่ยสามารถฟิวชั่นได้แล้วก็ delete ได้นั่นเองนะครับก็คือก็น่าจะเป็นระดับตัวละครหรือเปล่านะครับก็ feel ประมาณว่ามันมีให้ขายเลือก Rare Mythic Celestial แต่ไม่มีเป็น Ultimate กับ Exotic เนาะเอ๊ะแต่จะมีคนขายด้วยไม่รู้เหมือนกันนะครับต่อมาเป็นคูณสอง reroll อ่าตอนช่วงสุดสัปดาห์นั่นเองอย่างที่บอกนะครับก็คือใน patch ที่จะถึงนี้เขาจะปรับให้ไม่ใช่ใน patch ที่จะถึงนี้สิทุกทุกสุดสัปดาห์อ่ะเรียกงี้แล้วกันนะครับทุกสุดสัปดาห์จะมีเป็นคูณสอง reroll นะครับไม่ว่าจะเป็นใน raid หรือว่า challenge เนาะแต่ส่วนมากน่าจะมาจาก challenge นะครับนี่เลยประมาณนี้นะครับสำหรับ patch ที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะครับบอกเลยว่าอัพอะไรมาเยอะมากบอกเลยว่าทำให้เกมมันน่าจะดีขึ้นมากๆนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นเอ่อเรียกว่า sneak ได้ไหมเรียกว่าเป็น patch note เลยก็ได้นะครับถ้าเขาจะล่อปล่อยมาขนาดนี้นะครับแล้วก็รวมโค้ดที่ยังใช้ได้อยู่ให้ก่อนที่จะอัปเดตนั่นเองก็รีบๆใส่กันนะครับเพราะว่าโค้ดนี้น่าจะอยู่ได้ไม่นานนะครับโค้ดใน patch หน้าอาจจะเหลือประมาณ สี่ห้า โค้ดจากโค้ดที่พี่แจกวันนี้ก็ได้เพราะว่าบอสเขาถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งเขาจะไม่ค่อยห่วงโค้ดแต่แบบนี้ก็ไม่แน่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ spoil กับเรียกว่า spoil ได้ไหมเรียกว่าเป็น patch อัปเดตเลยก็ได้นะครับแล้วก็รวมโค้ดที่ใช้ได้เนาะอ่ะประมาณนี้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอรับชมนะครับพูดอะไรวนไปวนมาพูดคำซ้ำๆเดิมก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวลิ้นมันพันก็เลยต้องพูดอย่างนั้นนะนะ <laughs> ขอบคุณแล้วรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
Like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?